ครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Mini World Block Art นะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมคนเดิมนะครับ TaiGn นะผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า parkour นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับซึ่งวันนี้นะครับอยู่ใน Mini World เนาะนะครับเผื่อใครบางคนไม่รู้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับใน description นะครับหรือว่าพิมพ์ว่า Mini World นะครับใน ทั้ง Play Store แล้วก็ Google นะครับผม นั่นแหละ Play Store <laughs> แล้วก็ App Store นะครับส่วนในเวอร์ชัน PC นะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ใต้ล่างแล้วนะจ๊ะนะครับอย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ add กันมาได้นะฮะโอเค นะครับเราโดดขึ้นมาไกลแล้วโอเคต่อไป <laughs> เวทเอ้ย แม่งเอ้ยอีกนิดเดียวไม่ถึงมานะครับวันนี้ก็ parkour เนาะนะครับซึ่ง ข้อดีของ Mini World เนี่ยคือมันสามารถนะครับดาวน์โหลดเว้ยดาวน์โหลด map ได้เลยนะครับในเกมเนี่ย นะครับก็เป็นอะไรที่โคตรดีนะฮะโอเคสีดำแล้วก็อันนี้ นะครับผม จะถึงปะวะ อึ๊บโอเค นะครับ save เลยอ่ะเวลหนึ่งเรียบร้อยยังอ่ะอ้าวไม่เช้าเหรอโอเคน่าจะ save แล้วนะ คิดว่างั้นนะครับผมโอเคด่านต่อไปนะฮะด่านต่อไปลงลาวาเลยได้ไหมฮะมันจะเกิดข้างบนวะ respawn โอเคเกิดข้างบนโอ้เยี่ยมเลยนะครับดังนั้นนะครับก็ตายดีกว่านะฮะ อึ๊บถึงวะโอเคถึงด้วยโหแล้วมันจะไปตรงไหนต่อเอ้าเดี๋ยว โอ้ย โดดฟึบแล้วโหมันมีแบบอะไรมี particle เด้งดึงด้วยนะฮะ ซึ่งแบบนี้นะครับผมว่านะ น่าจะต้องขึ้นไปถึงแบบ อีกโคตรไกลอ่ะทุกคนโอ้ซึ่งนะครับก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ ผมคิดว่างั้นนะครับ อึ๊บถึงปะวะโอเคถึงอีกโหทำไมมันถึงได้ไงวะโอ้เดี๋ยวถึงพอดีอ๋อมันเป็นอ๋อมีเถาวัลย์ให้ไต่อะครับ โอ้เฉียงเลยครับจังหวะเนี่ยโอ้มีเถาวัลย์มันก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับอันนี้มันเป็นท่อนไม้นะทุกคน นะครับโอ้ก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะอึ๊บดึงโอเค นะก็ถือว่ายากอยู่นะฮะ เรียบร้อยโอเคด่านต่อไปนะครับบล็อกน้ำแข็งนะฮะบล็อกน้ำแข็ง อึ๊บ อึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บดึงดึงดึงโอเค นะครับ ปั๊บปั๊บอุ้ยยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ว่ะผมว่าเนี่ยใช่ไหมมันแค่โดดธรรมดาเว้ยอันเนี้ยโอ้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะต้องใจเย็นๆนะผมโอเค นะครับใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็ปุ๊บอ่ะเรียบร้อย มาต่อไปนะครับด่านไหนเอ่ยไหนนะมันเมื่อไหร่มันจะตื่นสักทีวะโอเคตื่นก็ได้ด่านต่อไปนะครับโอ้อีกไกลอ่ะ <laughs> บอกเลยนะครับวันนี้ยาวไกลนะทุกคน นะครับอันนี้ฟึบฟึบโห โอ้ฟึบโอ้ยเดี๋ยวล่วง โอเคลงลาวาดีกว่า มา ครับโหติดป้ายอ่ะเมื่อกี้มันติดอะไรวะทำไมผมโดดไม่ขึ้นเดี๋ยวผมมันเลยอ่ะมันเลยอ่ะมันโดด นะครับตอนนั้นผมจะใจเย็นๆแล้วกันนะครับผมใจเย็นๆแล้วกันนะเราจะพยายามใจเย็นๆนะทุกคน ใจเย็นๆก็ได้นะจังหวะเนี้ยไม่ต้องรีบนะครับถ้าเรารีบร้อนก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากเว้ย ก็แค่โดดนะ อึ๊บถึงวะโอเคถึงด้วยนะครับ save มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นนี่เองฮึบแล้วก็ตรงนี้ฮึบ ตรงนี้อีกอันนึงแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ นะครับเดี๋ยวผมว่านะไปทางนู้นเลยดีกว่าทำไม เรา <laughs> ต้องโดดมาด้วยวะ ก็น่าจะถึงแล้วนะฮะ อึ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับเลเวล5ซึ่งนะครับผู้สร้าง map เขาน่าจะเป็นคนเวียดนามเว้ยผมก็อ่านไม่ค่อยออกแล้วว่าเขาภาษาอะไรอ่ะนะครับด่านต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ทำไมมันแปลกๆวะโอ๊ยเดี๋ยว <laughs> กูตายเถอะ โอ้ยโอเคไม่เป็นไรเรา save ไว้นะครับแล้วก็เรายังไม่ค่อยนะครับไปไกลเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะใจเย็นๆแล้วกันนะครับถ้าเราใจร้อนก็จะร่วงนะครับผมโอเคใจเย็นๆนะครับนี่คือใจเย็นๆนะ <laughs> อึ๊บโอ้ยอึ๊บ อันนี้แม่งโคตรต้องระวังเลยนะครับเพราะว่ามันใกล้เว้ยมันใกล้นะครับก็เสี่ยงที่เราจะร่วงไปในหลุมนะครับที่เขาวางกับดักไว้นะครับผมโอเค ฮึบ แล้วอันนี้โอ้โหอันนี้ไกลอยู่อ่ะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับปึ๊บโอเคเรียบร้อย จัดไป เดี๋ยวมันไม่ตื่นนะ ต่อไปนะครับด่านนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้นะครับเลเวลมันยังผมว่านะมันน่าจะเริ่มจากระดับง่ายสุดเลยอ่ะโหแต่มันมีโคตรหลายระดับอะทุกคนผมคิดว่านะน่าจะใช้เวลา เดี๋ยว ใช้เวลานานอยู่นะครับในการที่เราจะ นะผ่านทุกด่านนะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ครบนะครับก็ต้องขออภัยเนาะเราจะพยายามเล่นนะ ให้มากที่สุดแล้วกันเนี่ยผม ฮึบโอเคไอ้มันติดอีกแล้วโหตายดีกว่ามันจะได้ไปเกิดข้างบนนะครับไม่งั้นเราต้องโดดใหม่แม่งโคตรอีกไกลเลยเว้ยโอเค ฮึบ ไอ้เดี๋ยว <laughs> ร่วงอีกแล้วอ่ะมันร่วงบ่อยอย่างวะเรียบร้อย ฮึบ ปึ๊บมาวันนี้ครับเราจะลองแบบ speed ดู speed ไม่ได้กินเลยกินก่อน โอเคผมว่าต้องกินนะครับผมกินให้หมดเลยนะครับมันจะได้ boost อะไรเพิ่มหมดช่างมันอ่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมเราต้องกดถอยหลังมาวะผมว่าผมตายตรงนี้หลายรอบนะโอเคขอใจเย็นก่อนนะ ฮึบอันนี้นะ โหไกลจังวะเดี๋ยวมันมี save กลางทางด้วยแสดงว่ามันยากอยู่ใช่ไหมถึงมันมี save ให้กลางทางเนี่ยคืออะไรเนี่ย มี save ให้กลางทางด้วยนะครับผม โอเค ครับ ร้อยแล้วก็อันนี้ ฮึบอันนี้นะฮะเดี๋ยวไปทางนี้เลยนะบอกว่าโอเค save <laughs> ขอ save ไว้ก่อน ผมมี save ไว้กลางทางว่ะแสดงว่ามันน่าจะนะถือว่ายากอยู่นะครับผมโอเคต่อไปด่านนี้ฮึบฮึบมาฮับฮับฮับอันนี้นะครับแล้วก็โดดไปตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ save อีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่มี save กลางทางนี่มันก็ดีเหมือนกันนะผมว่าเนี่ย ตื่นสักทีนะไปทางไหนต่อวะเดี๋ยวเอ้ยไปทางไหนต่ออ๋อทางนี้ไงโอ้เป็นไม้ไผ่นะฮะไม้ไผ่เดี๋ยวทำไมไม่เห็นอ๋อนี่ไง ฮึบไม้ไผ่นะครับเป็นท่อนเดียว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 เป็นท่อนเดียวนะ ก็ถือว่ายากอยู่นะทุกคน นี่ไงมันจะติดอะไรข้างบนวะเฮ้ยข้างบนมันมีเดี๋ยวมันน้ำปะวะถ้าเราเกาะน้ำไปได้ไหมคงไม่ได้ใช่ไหมโอเค ปึ๊บมาปึ๊บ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 แล้วก็นี้นี่ไงอ้ายโอ้โห เวเลยทุกคนเห็นนะเราหล่นมาจากข้างบนใช่ไหมผมว่าเราต้องเกาะน้ำไปจริงด้วยอ่ะ นะตายดีกว่า เดี๋ยวนะขอดูทางก่อนนะครับไม่ต้องเกาะน้ำก็ได้นะเว้ยแต่วายมันโดดกัน <laughs> โอ้ยยิ่งสูงเลยครับอู้โอเคถือว่ายอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตายเหรอ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย กูเสียเวลาตรงนี้โคตรนานอ่ะ มาเอาใหม่ตรงนี้ทึบเลยก็โอ้โห โอ้ยมันร่วงนะ เดี๋ยวนะขอใจเย็นๆนะครับเราต้องตั้งสตินะครับสติเราไม่ค่อยมีด้วยจังหวะเนี่ยโอเคโอ้ยเกือบร่วงว่ะเอาก็อันนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวมันร่วงได้ยังไงอ่ะ เกาะน้ำเหรอขอลองเกาะน้ำดูดิ <laughs> โอเค <laughs> ใช่เหรอได้เหรอมันได้เหรอครับจังหวะเนี้ยทุกคนเดี๋ยวขอ save ก่อนครับ ดูดอะไรวะทำไมเกาะน้ำขึ้นมาโอ้ คนงงทุกคน แม่งเลยอยู่ดีเกาะน้ำนะครับโอเคต่อไปนะครับมันด่านอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันเดินติดป้ายอ่ะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ได้มั้ยวะ โอเคเดินที่ป้ายยิงด้วยโห โอ้โห โอเค ถือว่าเมื่อกี้เรารอดไปนะครับง่ายๆเลยทุกคนนะเดินติดน้ำมา ก็ได้แล้วอ่ะโอเคนะครับ โอ้โหป้ายมันยากอ่ะ โอเคยอมตายแล้วเถอะเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่นะ โอ้ป้ายถือว่ายากอยู่เว้ยผมว่าเราน่าจะโดนป้ายสักประมาณ40ปีได้นะฮะ ฮึบ อย่างนี้แหละโอ้โหจังหวะมันดีจังหวะมันดี โอ้ไม่ดีแล้วอ่ะ โอ้ยใครมันจะได้วะโหต้องมีคนเล่นได้บ้างแหละเพราะเรากากนะฮะเราไม่ค่อยเล่นพักขั้วเท่าไหร่นะครับ โอเค นะ อึ๊บมาเราจะตั้งสตินะครับใจเย็นๆนะครับผม อึ๊บใจเย็นก่อนนะใจเย็นๆโอเคโอ้ไม่น่าโดดเลยอ่ะโอ้ โหถ้าเราอยู่ค้างไว้นะครับเราน่าจะรอดว่ะ มาเอาใหม่โอเค นะครับเราต้องเป็นสไปเดอร์แมนนะครับค่อยๆไต่กำแพงไป โอเคอันนี้มาอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้อีกอันนึงนะครับต่อไปอันนี้นะครับไต่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากหรือเปล่าวะเฮ้ยมันก็มากอยู่เฮ้ยโหอันตรายอันตรายเว้ยอันตราย อ๋อ ทุกคน นะถึงช่วงเวลานะครับอันตรายเลยครับ ถึงปะวะฮึบโอเคถึงปะโอ้ เรียบร้อย โหอันไหนมันจะผ่านมันก็ผ่านเลยอ่ะ เรียบร้อยนะครับต่อไปเลเวลต่อไป มีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะอันเนี้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ยนะโอ้โหโอ้โหกับดักเวนนี่ไงลืม <laughs> แล้ว มันง่ายแปลกๆว่ะ ไม่เอ้ยกับดักนี่เองโอเคนะ นะไม่ได้กินแล้วหรอกเราเทพอยู่แล้วนะโอ้โหเอาไงดีวะโดดขึ้นถึงโอเคอันนี้นี่เป็นกับดักนะครับโอ้โห ฮึบเรียบร้อยอันนี้อะไรอ่ะอ้าว shit man โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย โอเคโดดแม่งนี้แหละนะครับโอ้โหแล้วต่อไปทางไหนต่ออ่ะเดี๋ยวผมมันต้องโดดขึ้นข้างบนน่ะเดี๋ยวขอกลับก่อนนะ โอเค อันนี้มันเด้งดึงวะ อะไรอ่ะเฮ้ย โอเคโดดว้ายเวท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 แบบป๊บป๊บวับวับโอเคโดดไปโอ้โห อยู่ดีก็เหมือนโดนโดดลงข้างล่างเฉย ให้ตายเถอะ โอเค นะครับไปตรงนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้โอเค ถึงแล้วอันนี้ต่อนะครับโอเค มันเด้งมาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้ shit man นะ ผมว่าเราตายประมาณ45รอบเลยครับ อึ๊บโอเคผ่านแล้วเว้ย นะปั๊บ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 โอ้โหลงลาวานะฮะ <laughs> ลงหลายรอบจังวะ โอ้โหให้ตายเถอะโอเคตรงนี้อ่ะนะ ยังไงล่ะอย่างสวยงามโอเคมันเกินไปว่ะ อันนี้ผมว่ามันเกินไปนิดนึงอ่ะ คุมยากมากเลยนะฮะเอาทำไมไม่ตายวะ จะบอกนะโดนลาวา โอ้โหอันนี้ก็เวอร์เกินนะอันนี้อยู่ดีก็ร่วง อ้าว ตายห่ารัวๆ fuck เดี๋ยวโอ้โหจะบอกนะเราต้องปล่อยไปเรื่อยๆทุกคนยังไม่เคยลองโอเคจะลองปล่อยไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ เวเดยไม่ถึง ครับ เดี๋ยวโอเค ผมว่าเราต้องโดดนะครับพอเราถึงแล้วเราต้องโดด spacebar อย่างนี้เว้ย spacebar เดินหน้าเว้ย โอเคอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเว้ย รู้ trick มาแล้วโอเครู้ trick มาแล้วรู้ trick มาแล้วอันนี้ขอหน่อยครับอึ๊บโอเค โอ้โหกว่าจะผ่าน โอเคนะครับด่านนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคด่านต่อไปนะผม โอ้โห ว้าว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 โอ้โหลงลาวา fuck โอเคด่านนี้ด่านที่เท่าไหร่หรอวะ มา ปึ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห โคตรยาก โอเคนะครับเดี๋ยวผมว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็รอต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาโดดต่อไอ้ครึ่งอีก 50% ที่เหลือนะฮะก็มีด่านอะไรที่มันแบบยากอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยววันคลิปนี้นะครับจากลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย